สวัสดีครับนักเรียน วันนี้มาเรียนวิชาคณิตศาสตร์ กับคุณครูสันติชัย ศรสุขเจริญ โรงเรียนวัดประชารังสรรค์สังกัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดนนทบุรีนะครับในระดับชั้นประถมศึกษาชั้นปีที่สามนะครับเรื่องโจทย์ปัญหาเกี่ยวกับเวลาและระยะเวลานะครับต่อจาก โจทย์ปัญหาเกี่ยวกับเวลาและระยะเวลา การแก้โจทย์ปัญหาทำได้โดยอ่านทำความเข้าใจปัญหาที่วางวางแผนแก้ปัญหานะครับและหาคำตอบตรวจสอบความสมเหตุสมผลของคำตอบนั้นนะครับนักเรียน นะเดี๋ยวเรามาดู ตัวอย่างที่หนึ่งกันเลยนะครับวันนี้เราจะเรียนเกี่ยวกับการคูณและการหารนะครับ นะดูตัวอย่างที่หนึ่ง ตัวอย่างที่หนึ่ง ทีมหมูป่าใช้เวลาซ้อมฟุตบอล วันละหนึ่งชั่วโมงสี่สิบห้านาที เป็นเวลาห้าวัน ทีมหมูป่าใช้เวลาซ้อมฟุตบอลทั้งหมดเท่าไหร่ โจทย์ถาม นะครับถามว่าทีมหมูป่าเนี่ยใช้เวลาซ้อมฟุตบอลทั้งหมดเท่าไหร่นะก็ เอาหนึ่ง ชั่วโมงสี่สิบห้าวินะครับไปทำอะไรกับห้าวัน นะครับเราต้องเอาไปทำอะไรนะครับ เพราะวันหนึ่งเนี่ยวันที่หนึ่ง ทีมหมูป่าซ้อมหนึ่งชั่วโมงสี่สิบห้านาทีวันที่สองก็ซ้อมอีกหนึ่งชั่วโมงสี่สิบห้าเป็นเวลาห้าวันนับไปต้องเอาไปทำอะไรนักเรียน ต้องเอาไปคูณกันนะครับต้องเอาไปคูณกันนะมาดูโจทย์บอกกันว่าทีมหมูป่าเนี่ยใช้เวลาซ้อมฟุตบอลวันละหนึ่งชั่วโมง สี่สิบห้านาทีเป็นเวลาห้าวันเห็นไหมเป็นเวลาห้าวันนะครับเอามาดูวิธีทำกันเลย นะครับวิธีทำ นะครับแยกชั่วโมงนาที ให้เห็นชัดเจนเลยนะเราจะแยกกันนะ นะครับ ทีมหมูป่าเนี่ยใช้เวลาซ้อมฟุตบอล เป็นเวลา หนึ่งชั่วโมงสี่สิบห้านาทีนะครับ ส่วน อ่าเป็นเวลากี่วันห้าวันนะครับ นะก็เอามาคูณกันนะครับเอามาคูณกัน นะ ทีมหมูป่าเนี่ยใช้เวลาซ้อมฟุตบอลทั้งหมดก็เอาห้าไปคูณสี่สิบห้า ห้าคูณสี่สิบห้าได้เท่าไหร่ สองร้อยห้าสิบห้านะครับเอาห้าไปคูณหนึ่งเป็น ห้านะครับ อ่านะ หรือ นะครับคำตอบเนี้ยนะครับคือห้าชั่วโมงสองร้อยห้าสิบห้านาทีนะครับแต่นักเรียนต้องเอาไปแปลงนะครับเอาไปคูณ อ่าหกสิบ หรือเอาไปหารหกสิบนะเอาสองร้อยห้าสิบห้าเนี่ย นะไปหารหกสิบ นะครับก็จะได้ประมาณอ่าสาม อ่าแล้วก็มีเศษเหลือสี่สิบห้านะครับ ก็เป็น สี่สิบห้านาที นะสามเนี่ยเอาไปบวกกับห้าพอเอาไปบวกกับห้าแล้วเป็นแปดนะครับดังนั้น นะ เราคิดชั่วโมงของหมูป่าเนี่ยก็คือแปดชั่วโมงนะครับ สี่สิบห้านาที นะ อ่ะมาดูวิธีคิดกัน เขาบอกว่าถ้าซ้อมฟุตบอลวันละหนึ่งชั่วโมงเป็นเวลาห้าวัน นะครับจะได้ จะใช้เวลา ห้าชั่วโมง นะครับ ระยะเวลาแปดชั่วโมงนะครับสี่สิบห้านาที มากกว่าระยะเวลาห้าชั่วโมง นะครับเห็นไหม นะดังนั้นแปดชั่วโมงสี่สิบห้านาทีเป็นคำตอบที่สมเหตุสมผลนะครับเลยไปตอบห้าชั่วโมงสองร้อยห้าสิบห้านาทีได้ไหมอ่ะนะครับไม่ได้นะนะครับเราต้องแปลงก่อนนะเอาสองร้อยห้าสิบห้านาทีมาแปลงมามาจัดการเป็นชั่วโมงซะก่อนนะครับ นะโอเคอันนี้คือวิธีการคูณนะครับเดี๋ยวเรา อาจะไปดูวิธีการหารดู นะครับตัวอย่างที่สอง อ่านะครับ ตัวอย่างที่สองนะครับ ในเวลาสี่สัปดาห์เนี่ยแก้วตาเรียนวิชาคณิตศาสตร์สิบหกชั่วโมงนะ ถ้าแก้วตามีเรียนคณิตศาสตร์ทุกสัปดาห์สัปดาห์ละเท่าๆกันแก้วตาใช้เวลาเรียนวิชาคณิตศาสตร์สัปดาห์ละกี่ชั่วโมง นะครับ โจทย์ถามถามว่าแก้วตาเนี่ยใช้เวลาเรียนวิชาคณิตศาสตร์สัปดาห์ละกี่ชั่วโมง นะเขาบอกว่าสี่สัปดาห์เห็นไหมนะครับเรียนวิชาคณิตศาสตร์สิบหกชั่วโมงต้องเอาไปทำอะไรกันครับ อ่าต้องเอาไปหารกันเนาะจะได้รู้ว่าเอา อ่า สิบหกชั่วโมงเนี่ยนะครับเอามาหารกับสี่เนี่ยนะครับ จะได้นะครับสัปดาห์ละกี่ชั่วโมงนะครับโจทย์บอกนะเห็นไหมในเวลาสี่สัปดาห์แก้วตาเรียนวิชาคณิตศาสตร์สิบหกชั่วโมงถ้าแก้วตามีเรียนคณิตศาสตร์ทุกสัปดาห์สัปดาห์ละเท่าๆกันเห็นไหมนะครับอ่าแก้วตาเนี่ยจะใช้เวลาเรียนวิชาคณิตศาสตร์สัปดาห์กี่ชั่วโมงเห็นไหม นะอ่ามาดูวิธีทำเลย ในเวลา นะครับ สี่สัปดาห์อ่าเอาสี่สัปดาห์ นะครับแก้วตาเรียนวิชาคณิตศาสตร์ สิบหกชั่วโมงนะครับ นะ แก้วตาเรียนวิชาคณิตศาสตร์สัปดาห์ละ นะเอาอะไร เอาอะไร เอาสี่ไปหาร สิบหกถูกไหม นะเอาสี่ไปหารสิบหกก็จะได้เท่าไหร่นะครับ สี่ สี่ สิบหกก็จะได้สี่ชั่วโมงถูกไหมครับ นะหารง่ายๆนะ ดังนั้นคำตอบคือแก้วตาเรียนวิชาคณิตศาสตร์เนี่ยสัปดาห์ละสี่ชั่วโมงเห็นไหมครับ ไม่ยากเลยนะ แค่นักเรียนเนี่ยต้องท่องสูตรคูณให้ได้แค่นั้นเองนะครับ นะ มาดูว่าสี่ชั่วโมงเนี่ยเป็นคำตอบที่ถูกต้องเพราะเรียนสัปดาห์ละสี่ชั่วโมง เป็นเวลาสี่สัปดาห์ ก็ใช้เวลาทั้งหมดนะครับใช้เวลาเรียนก็คือสี่คูณสี่นะเอาสี่ชั่วโมงนะครับมาคูณกับสี่สัปดาห์นะก็จะได้สิบหกชั่วโมงเห็นไหมครับ นะมันตรงกันมันสมเหตุสมผลนะครับ นะครับ อ่ามาดูสรุปการเรียนรู้นะครับ นะการคำนวณทางคณิตศาสตร์มีความสำคัญ และเกี่ยวข้องกับเวลานะครับที่นักเรียนจะต้องศึกษาทำความเข้าใจเรื่องของหน่วยเวลาให้ดีนะครับเพราะการทำโจทย์ปัญหาวิชาเลขเนี่ยนะครับมักจะต้องมีการหาคำตอบที่เกี่ยวข้องกับหน่วยของเวลานะครับเป็นนาทีชั่วโมงและวินาทีอยู่เสมอ ปัจจัยสำคัญเลยที่ทำให้การ หาคำตอบเนี่ยที่เกี่ยวข้องกับเวลาไม่ถูกต้องเลยเนี่ยคือ นักเรียนหรือผู้คำนวณเนี่ยนะครับไม่เข้าใจสับสนการนับเวลานะครับ กับการ กับจำนวนตัวเลขปกติทั่วไปนะก็คือนะครับ การนับเวลาจะมีหน่วยของเวลาเป็นกำหนดอย่างชัดเจนอยู่แล้วเช่นนะครับหกสิบนาทีเท่ากับหนึ่งชั่วโมงนะครับ อ่าหกสิบวินาทีเท่ากับหนึ่งนาทีเห็นไหมครับที่อย่างที่ครูบอกว่าเวลานักเรียนเนี่ยจำไว้เลยว่าหนึ่งชั่วโมงเนี่ยถ้านาทียืมไปหนึ่งชั่วโมงเนี่ยอ่าสมมติว่ามีห้านะอ่ายืมไปหนึ่งเป็นเหลือสี่นะครับไอ้หนึ่งที่ยืมไปเนี่ยไม่ใช่นับสิบนะต้องนับหกสิบนาทีนะเพราะว่าชั่วโมงหนึ่งชั่วโมงเท่ากับหกสิบนาทีเห็นไหมครับ นะ เนี่ยนักเรียนต้อง อ่าทำความเข้าใจมันนะครับ นะโอเค อ่าสุดท้ายนะครับสุดท้ายครูก็ขอจบการนำเสนอนะครับแต่เพียงเท่านี้นะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับเด็กๆ